นี่ส่งรออีกหนึ่งลำครับสำหรับ All New D-Max คันนี้เข้ามาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางจัดทรงนะครับ นี่ส่งรออีกหนึ่งลำครับสำหรับ All New D-Max คันนี้เข้ามาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางจัดทรงนะครับ อันนี้เลือกสเปคล้อเป็น K1 SRR ครับ กว้าง 8.5 รัดด้วยยาง 245/45 ทรงด้านหน้าอยู่ประมาณ 5 นิ้วสอดหลวมๆครับ ใช้งานสบายครับ ด้านหน้าเราก็ทำการใส่สตัดปรับเกลียวครับ มาดูด้านหลังครับ หลังโหลด 3 นิ้วครับ พร้อมเซ็ตแหนบนุ่ม ทรงด้านหลังก็อยู่ 5 พอดีเลยครับ จะต่ำกว่าด้านหน้านิดหน่อย ไม่ได้เยอะมากครับ นี้ล้อเก่ายางเก่าเทิร์นได้นะครับ เพื่อนท่านใดสนใจเข้ามาได้ครับที่ NRSSHOP ทุกๆ สาขา ฝากไว้ด้วยครับ
By NRSSHOP Thailand.